มาจ้ะเพื่อนๆ พร้อมขายแล้วจ้า มาเลยยายพาย ยายพาย เห็นผักไหม มาจ้า มาจ้า เพื่อนๆ ยูทูบ เพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกคนจ้า มา ร้านป้าตุ้มเปิดแล้วเด้อ มา น้ำยาข้นๆ เลยจ้ะ น้ำยากะทิ น้ำยาป่าจ้ะ น้ำยาป่า แกงเขียวหวานจ้ะ เขียวหวานไก่ พร้อมขาย พร้อมขาย
พร้อมขาย เรียกลูกค้ามา
พร้อมขาย พร้อมขาย มาจ้ะ พร้อมขายจ้ะ พร้อมขาย เอาให้แน่ เอาให้แน่ โอ้ อยู่นู่นน่ะ พระราม 2 โต อยู่จากพระราม 2 เลยอะ
30 บาท
คุ้มไหม
ถ้วย